ice wall ลายแลมโบ นี่ถ้าได้9เพชรนะผมซื้อแลมโบเลย แลมโบกินี่ดีพาว แต่ถ้าตัวผู้หญิงใส่กระโปรงนี่โปนิดนึงนะคุณผู้ชมนะโอ้โห Free Fire ได้เงินจากพวกกูมาเยอะแล้วเนี่ยถูกแล้วจับมือกับแบรนด์ใหญ่ๆทำนั่นทำนี่ออกมาถูกแล้ว ไม่ได้เกิด ice wall ลายแลมโบ โคตรเท่ มี ice wall แบบ24 ชั่วโมงเหลี่ยมดีนะ เหมาไม่ใช่ ไม่เหมาไม่เหมานี่ถ้าได้9เพชรนะผมซื้อแลมโบเลย โอ้โหโอ้โล่งฮะโล่ง เกือบ ใจหายแวบเลยฮะนึกว่าจะลง โอเคโอเคที่หลังอย่าพูดอะไรพ่อยๆนะปิมไม่มีอยู่แล้วแหมจะออกแลมโบแลมโบแบบไอ้เป็ดได้อยู่ฮะ ไป อ้าวดิ และ ice wall ไอ้ปิมมันมาก่อนเลยแน่ ice wall มันแบบคือมันเท่มากเลยมันเป็นหน้าตัวรถเลยอะคุณผู้ชม แล้ววันนี้ไอ้ปิมไม่เหมานะขอญาตนะอีกทีหนึ่งปุ๊บลงเรื่องจบเรื่องเงียบ โอ้โห เองจะเลยพี่อีกหนึ่งช่องก็ไม่ได้หรือไง โอ้โห มันล่อซื้อเรา คนดูดูดิ มันล่อซื้อเรา ผมเมาอีกแล้วเมาไปเลย สมใจอยากฮะ แม่งโอ้โห คือมันเท่ไป โอ้โหดูหน้าฟ้ามาเลยฮะเมื่อกี้คือแสงสีมันเยอะนะคุณผู้ชมนะเฮ้ยมันเท่จริงหว่าเนี้ยขอดูอีกรอบเลยอ่ะเป็นถนนมาเลยแล้วก็แบบโอ้โหเนี่ยโอ้โหดูดิ แต่แสงมันโอ้ แม่งเอเลี่ยนนะ แต่เท่โดนใจไวจ๋อไวโกแต่โบ๊ะฮะมันเท่เกินปุยขออนุญาตเดี๋ยวเปลี่ยน ice wall ก่อนนะครับ ice wall รบ มันต้องลายแลมโบกินี่เท่านั้นนะ แล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนตรงนี้ด้วยโอ้โหเปิดตัวแบบเท่ๆเฮ้ยผมชอบมากเลยว่ะตอนแม็กลาเรนอ่ะก็สวยนะแต่อันนี้คือแบบมันเฟี้ยวมันโก๋กว่าคือผมชอบแลมโบไงแต่ไม่มีปัญญาซื้อหรอกคือได้แต่ชอบอ่ะพวกมึงเข้าใจปะมันมีของแม็กลาเรนด้วยใช่ปะอ่ะอันเนี้ยคือแม็กลาเรนก็ มันลดในจินตนาการอ่ะหรือว่ารุ่นนี้มันมีอยู่จริงผมก็ไม่รู้นะไอ้รุ่นเนี้ยคือมันแบบมันโก๋เก๋ไปหน่อยอ่ะแต่อันนี้คือมันแบบมันเห็นเลยอ่ะว่าเป็นแลมโบกินี่อ่ะมันใช่เลยอ่ะใครมีตังไปจัดเลยถ้าไม่มีตังก็ The Hunt Shop add ไลน์ไปเลยพร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงแต่ว่าต้องขออนุญาตเปลี่ยนการแต่งตัวนิดนึงคือเด็กช่างก็นั่งแลมโบได้แต่ว่าใส่เสื้อช็อปลงจากแลมโบมันก็ดูดีนะแต่เปลี่ยนดีกว่าเอาเป็นลุคแบบคุณหนูคุณหนู ไปทรงคุณหนูนิดนึงนะครับมันต้องชุดนี้เลยลูกคุณหนูโกเก๋มันต้องชุดนี้เลยนี่ลงมาจากรถนี่ ใช่เลย <laughs> การไกล part ที่แล้วเนี่ยเราจบไว้กับการที่ผมเล่นโหมด rank ใช่ไหมผมยังแบบตาตึงใจอยู่คือมันสนุกมากนะครับแต่หลังจากที่จบ part ที่แล้วไปอ่ะผมก็ลองเล่นโหมด rank นะโอ้โหกูเจอแต่ปีศาจครับเม็ดเดียวปังเม็ดเดียวปังเม็ดเดียวปังไม่ได้ขยับเลยโอ้โหมึงเก่งเกินใครจะไปเล่นด้วยได้แล้วตอนนี้ทุกคนไต่ rank เจอแต่พวกเนี้ยมันสนุกตรงไหนวะเราไม่ได้สวนเราไม่ได้แบบได้คุยได้โชว์ step หืออือมันกระโดดมาปึ้งเราตายเกมแม่งโคตรปัญญาอ่อนเลย <laughs> คือมันเกินมันเกิน มันเก่งไป แล้ว rank เนี่ย rank บอลมึงให้กูไปเจอกับพวกปีศาจระดับแนวหน้าของระดับประเทศ มึงคิดได้ยังไงในเกมกูเดินยังล้มเลยมึงให้กูสู้พวกมันบ้าเปล่า <laughs> อ๋อตอนนี้เขามีการแข่งขันด้วยเหรอรอบ Grand Final FFWS 2023 มีประเทศไทยเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ CGGG ประเทศไทยหลายทีมอยู่คุณผู้ชมมี3ทีมเลยนะครับมีอะไรอีกเนี่ยอ๋อนี่ recap นี่เป็นไฮไลท์จริงๆแล้ว Free Fire นี่เขาจัดการแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยบ่อยนะคุณผู้ชมเนาะสงสัยปิมนอดีด้านนี้ละมั้งมึงเพ้ออะไรอ่ะ โดน bot ยิงอยู่เลยเฮ้ยแต่เราไม่ได้โดดร่มกันนานแล้วนี่หว่าเมื่อกี้กด 4-4 เท่าไหร่มันก็ไม่เจอคุณผู้ชมโดดร่มกันดีกว่านะครับเฮ้ย5 ทุ่มนี่ไม่มีคนเล่นแล้วเหรอ Free Fire เฮ้ยเกมจะปิดแล้วปะเนี่ย <laughs> กูเติมเงินไปเยอะด้วยนะมึงอย่าเพิ่งปิดนายบ้าแล้วมาแล้วไง ไอ้ปิบเอาหลุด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 เฮ้ยเฮ้ยเกมหลุดเกมหลุดเฮ้ยเฮ้ยเกมหลุดเฉยเลย กว่ากูจะเจอห้อง กว่ากูจะเจอห้องแล้วมึงหลุดใส่หน้ากูอ อย่างนี้เหรอ คนที่เขาดูคลิปวิดีโออยู่เขาจะรู้สึกยังไงอะ กำลังเชื่อมต่อเอาเร็วๆเลยเร็วๆเร็วๆโอเคเข้ามาแล้วครับ เฮ้ยถ้าเราเล่นโดดร่มและเราโดดแบบแรงและเราไปหาทีมด้านหน้าคุณผู้ชมแบบนั้นเราจะเจอบอทน้อยลงป่ะต้องลองต้องลองวันนี้โดดร่มหน่อยละกันไม่ได้โดดร่มนานละดูแผนที่หน่อยถ้าชิวๆหน่อยเราก็ต้องลงตรงกลางบ้าขยับไปต้องเยอะผมลงตรงกลางเลยแล้วกันคุณผู้ชมจะได้บวกไงตรงกลางเนี่ยเขาว่าเล้าใจยิ่งนัก ลงไปเลยทุ่งหญ้าสังหารฮะมีหนึ่งตัวว่าลงกับเราไอ้นมคิดได้ดีไอ้ลงกับพี่หาเรื่องตุยและไอ้ปิมถึงพื้นไอ้ปิมคือวิ่งล่าของเลยนะ หาก่อนครับ ไปครับ ไอ้ปิมวิ่งล่าของเลย อยู่ไหนวะ มีคนลงใกล้ๆเราเนี่ยคุณผู้ชมขออนุญาตกินเห็ดหน่อยเพิ่มพลังวังชา skill พร้อมใช้ครับเฮ้ยยังไม่เจอคนเลยว่ะอาจจะต้องเปลี่ยนปืนครับ ปืนนี้มันโกเก๋ไปนะครับแล้วเปลี่ยนมันใช้ AK AK นี่คือ damage คือเฟี้ยวฟ้าวสุดแล้วนะครับปืนที่2เดี๋ยวเราหาปืนแบบ ระยะประชิดหน่อยดีเข้ามาโดนยิงกระบาลไม่เอานะ ยังไม่ได้สวนยังไม่ได้หายใจอย่างนั้นไม่เอานะโอ้ไม่มีปืนระยะใกล้เลยว่ะคุณผู้ชม ไม่มีเลยครับโอ้จริงๆทอมสันน่าใช้นะคือทอมสันมันเป็นปืนที่แบบ ผมว่ามันยิงวัดดวงเยอะหน่อยอ่ะงั้นเราเอาปืนนี้ออกแล้วใช้ปืนนี้ครับเล่นเรื่อยๆแบบชิวๆเรามี ice wall 2เม็ดครับตอนนี้แล้วก็มี skill พร้อมใช้และเราก็ยังไม่เจอใครเลยตอนนี้ครับเฮ้ยเราอยู่กลางแผนที่เลยไม่ใช่หรอเราไม่เจอใครเลยนี่นะบ้าบอมันเกิดเรื่องราวอย่างนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรคนอยู่ไหนหมดไม่เอาแบบแนวซอมบี้นะโถมมาวินาทีเดียวคืออย่างนั้นไม่ไหวนะตายนะครับเอาแน่นอนกับ Free Fire ไม่ค่อยได้ด้วยหมดแรงเนี่ย หุ้ยนั่นไงใหญ่เหมือนที่ผมบอกว่า โอ้โหอยู่ๆมันจะโผล่มาคุณผู้ชมต่อหน้าเราเลยอ่ะเพราะฉะนั้นคือห้ามเผลอเผลอนี่คือเป็นศพได้เลยนะครับเราจะไปตามวงหรือว่าเราจะแบบเล่นขอบๆดีคนดูขอบๆก็มันนะเผื่อมีพวกแบบว่าหนีตายอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยวิ่งเข้ามาก็ได้อยู่นะครับผมไม่เจอคนเลยฮะเจอคนเดียวเลยไม่รู้แม่งเป็นคนหรือเปล่าโผล่มาตรงหน้าด้วยเก็บอะไรเก็บได้เก็บไปก่อน เก็บก่อนอุ้ย เฮ้ยมันยิงผมโดนได้ไงวะ โอ้โหเกิน อยู่ๆมันจะโผล่มันก็โผล่มาอย่างนี้คือมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยและตอนนี้วงบีบอีกแล้วแต่บีบมาทางเราปะ ได้อยู่ครับด้านหน้าต้องหาบ้านอยู่แล้วมั้งแคมป์ ไปลูกแคมป์แม่งเลย โอ้ยเกาะกับหมวกเรายังแบบ กุ้งไก่อยู่เลยคนดู เกาะกับหมวกเราคือยังกระจอกอยู่เลยนะครับต้องไปหาร้านค้าซื้อของเฮ้ยมันไม่มีคนเลยเนี่ยมันโล่งมากเลยเนี่ยเราวิ่งโล่งๆคือเอาชีวิตไปทิ้งนะผมบอกให้วิ่งไปด้านบนครับซื้อของกันก่อนน้อยมีเกาะ3หมวก3ก็ยังดีเตรียมเลยเตรียมเลยเตรียมปะทะเลยถ้ามันโผล่มาคือเราใส่เลย ไม่น่ามีนะครับร้านค้า ซื้อแบบเนียนๆโอ้โหอยู่ด้านนอกกูร้านค้าไอ้เปรตเอ้ยกูกะจะซื้อด้านในเนียนๆนะหน่อยโอ้โหอะไรเนี่ยเสริมไอวอลโอ้โหเดี๋ยวเอาหมวก3ก่อน หมวก3เสริมโหเงินเราไม่พอแล้วคุณผู้ชมใจก็อยากได้ปืน XM8 นะผมชอบ XM ขออนุญาตเปลี่ยนปืนเลยครับขออนุญาตเปลี่ยนเป็น XM8 ครับชอบมาก เงินก็ไม่ค่อยมีขยันช้อปปิ้งเปรตโอ้โหเลย26คนผมว่ามันโถมผมเป็นซอมบี้แน่เลยว่ะคนดูไอ้วอลอยากกดให้ดูสักอันหนึ่งอ่ะได้ไหม ขออนุญาตดูไอ้วอลสักอันหนึ่งโอ้โหเหี้ยแม่งเท่จัดคือตาแลมโบกินี่มันเด่นมันหลามันโก๋เก๋มากคือดี Free Fire มึงซื้อลิขสิทธิ์ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่มึงแอบเอามาใส่มั่วๆเพ่ๆมึงโดนเขาฟ้องนะเอาดีๆ Free Fire เอาดีๆนี่ถึงขั้นไม่ไว้ใจกันแล้วอ่ะวิ โอ้โหใช่เลย วิ่งอย่างนี้วิ่งโกโก้อย่างนี้บอดชัวร์ชีวิตฮะว้าว นั่นไง
Quadra kill. Dominating.
วิ่งเนี่ยหุย ไหนวะ ล่างเหรอ หุย อะไรอีกวะเนี่ยโอ้มันอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรอะ แล้วบอทเนี่ยอยู่ๆจะเด้งขึ้นมาก็เกิดมาแล้วก็ยิงเราเลยแล้ว damage มันทะลุทุกอย่างทะลุจนพอเลิก no rank กูไปบายพาสแล้วหาคนสอนบายพาสทักเฟซบุ๊กเลยฉุนกึกแล้วตอนเนี้ย <laughs> ไม่ไหวแล้วอะคนดูเล่น4-4ก็ได้วะพลาดแล้วไอ้ฝั่งนู้นอะ เอ็งมาโดนพลังโมโหพี่ตอนเนี้ยพี่บอกให้เอ็งคือเหยื่ออารมณ์พี่ โคตรซวยอะวิ่งนะไม่คิดวิ่งไปเอ็งไม่ได้ซวยธรรมดานะเอ็งโคตรซวยมาเจอพี่แบบล่างโมโหโกธา อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะโอ้ด้านล่างของคนดู โอ้โหมันเราโอ้เอาเพื่อนโดนเอาเละเละ ล่วง
First blood.
ผมไม่ล่วงว่ะ เออ โอ้โหแม่งวัดเลยว่ะ โอ้โหมันวัดกับผมเลยอ่ะมันไม่ตายด้วยอ่ะ เฮ้ยขึ้นมาดึงกูก่อน ขึ้นมาดึงพี่ก่อนน้องพี่ตัวความหวังทีมเฮ้ยเฮ้ย เอาดีๆ
Double kill.
เดี๋ยวแก้ตัวให้ทีมเดี๋ยวแก้ตัวให้ไม่กี้เล่นไม่ดีไปยืนวัดหวังว่าจะชนะแต่มันดันแพ้ทีมขอโทษเฮ้ยโมโหตัวเองเลยว่ะ ซ้ำ
First blood.
ใจเย็นลูกใจเย็น ดึงเพื่อนก่อน ใจเย็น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 ทีมใจเย็นทีม โอเคอยู่ตรงนั้นครับ แต่ไม่รู้ว่าอยู่กี่ตัวนะแต่เพื่อนเราก็อยู่ปะ ชิบหายแล้ววงบีบ เห็นละ บนก็มี
Double kill. Triple kill.
ว้าว ต้องนิ่ง ต้องนิ่งปิมเองต้องนิ่งเองต้องเป็นแบบรุ่นพี่ใหญ่ที่จะแบ่งน้องๆไปสู่ชัยชนะคือไม่กินเม้มเลยขอแบบเม้มปากขอนิ่งคือผมห้ามตายคนดูถ้าผมตายคือทีมแบบแทบจะแพ้ไปแล้วอ่ะเองต้องนิ่งห้ามกดอะไรผิดคือเมื่อกี้ผมแบบผมโคตรเน้นอ่ะผมเน้นจัดเลยอ่ะเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้ตายคือโอกาสแพ้สูงมากนะครับสายมา ตายแล้ว ถ้าไม่ทำ damage ต่อตายเขาต้องตาย ล่วง สวยครับ
First blood.
เหลือตัวเดียวไม่น่ายากป่ะเพื่อนๆ โอเค
Double kill.
สวยงามดีมากทีมเล่นกันเป็นทีมอย่างเข้าอกเข้าใจใจเย็นๆไม่ต้องเร่งจังหวะเล่นกันเรื่อยๆไม่ต้องรีบแค่น้องๆไว้ใจในตัวกัปตันอย่างพี่เนี่ยพี่ก็ซึ้งพอแรงแล้วน้องแต่ว่าพี่ขอ MVP นะพี่อยากดูเห็นแบบตัวเองตอนแบบแลมโบกินี่อ่ะและด่านนี้ด้วย ด่านถนัดเลยวิ่งไปแบบล่อตีน นั่นไง หลังไอ้วอลอุ้ยเพื่อนโดน
First blood.
แม่งไม่ตายว่ะ ล่วง ซ้ำ สวย เจ็บ โดดออกได้ปะโดดออกได้ไหม ล่วง
Double kill.
สวย
Double kill.
เจอลูกซองครับไม่ไหวครับมันยัดเข้าหน้าครับ 2-1 ไหวไหม 2-1 ทำให้พี่ภูมิใจ เฮ้ยมันตายแล้วมันตายแล้วสวย สวยน้อง ไป เอาดีๆ แล้วลูกซองจังหวะวัด ไม่โดนไปน้องโอ้นี่แหละนะมันโอะไรของมันก็ไม่รู้
Double kill.
ดีนะเองเจอไก่กุ๊กกานะถ้าเจอพี่นะโอ้โหเมื่อกี้เองสวยเองยิงไม่โดนอย่างงั้นน่ะถือว่าเป็นความโชคดีของเองไป ice wall ก็ไม่เคยใช้ไม่รู้จะซื้อไปทำไมเหมือนกัน เฮ้ยผมเนี่ยติดนิสัยนะไม่ใช้ ice wall นะไม่ได้แล้วตอนนี้บังคับใช้ ice wall นี่ใช้แม่งเลย <laughs> ใช้แบบจังหวะปัญญาอ่อนด้วย วิ่งมาดิวิ่งมาดิวิ่งมาดิวิ่งมา ล่วง
First blood.
เสร็จไปหนึ่ง โอ้โหกดไม่ทันกด skill ไม่ทันไปกดตั้ง ice wall ช่วยด้วย help me เฉียบหาเลยล่ะกดผิดเฮ้ย เพื่อนออกมาบวกไอ้นี่ยืนอยู่ในบ้าน ว่าไงโอ้โหไอ้นี่ step ดีไอ้นี่ step ดีพูดถึงอะเอายังไงยังไงเอายังไงเอายังไงเอายังไงอะ แล้วยังไงอะ
Kill.
โอ้โดนแย่ง MVP ป่ะเนี่ยปิม ไอ้ปิมโดนแย่ง MVP ป่ะเนี่ย แหวกมาเลย <laughs> ไอ้ตาแรกโดดร่มไม่นับนะอะไรก็ไม่รู้ฮะ <laughs> ได้เยอะพอเหนื่อยช่วง5 ทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยกดเจอห้องยากมากเลยอ่ะไม่รู้ว่ามีใครเป็นเหมือนกันเปล่าช่วงนี้นะครับฝากด้วยกับ The Hunt Shop ครับใครสนใจเติมเกม Free Fire หรือว่าเติมเกมมือถือเกมอื่นๆ add ไลน์ไปเลยนะครับผมไว้เจอกัน part ต่อไปครับ